สวัสดีครับผมอาจารย์พี่เอนะครับ จากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทิร์นครับ อี พี ก่อนหน้านี้คุยกันไปค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะทีนี้ อี พี เนี้ยมันต้องลงกลับมาสู่พื้นฐานละว่าเวลาที่เราเราได้เครื่องมือไปแล้วนะครับคือที่เอาเครื่องมือขึ้นมาก่อนเพื่อให้ท่านเข้าใจก่อนว่ามันไม่ได้ซับซ้อนจนเกินไปนะครับแล้วก็เครื่องมือมันมีการปรับบ่อยนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่ามาฝั่งของพื้นฐาน basic ที่สุดของการทำในเชิงของการประกอบธุรกิจคือท่านต้องเข้าใจลูกค้าท่านเองนะครับและ อี พี นี้เราจะคุยเรื่องของการวิเคราะห์ตัวลูกค้าแยกตาม generation นะครับแล้วก็การกำหนด segment เป้าหมายของเรานะครับก่อนที่จะเริ่มต้นทุกอย่างนะผมมีลักษณะลูกค้าให้ดูไม่ใช่ลูกค้าโทษลักษณะของคนในทีมคือ บุคลากรก็เป็นกลไกหนึ่งของการประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจนะครับมันมีคนอยู่สี่แบบฮะลูกค้าก็มีสี่แบบนี้แหละลองดูนะครับ ลองเทียบในในองค์กรตัวเองก่อนนะแบบที่หนึ่งนะครับเขาเรียกว่าแบบนกอินทรีฮะ นกอินทรีเป็นยังไงครับนกบุคลิกลักษณะนกอินทรีคืองานงานเล็กๆไม่ทำทำเฉพาะงานใหญ่ๆที่ได้หน้าได้ตาใช้คำนี้กันแล้วกันนะ นะครับใช้งานทำงานใหญ่ๆที่ได้หน้าได้ตานะครับซึ่งลักษณะของคนที่เป็นนกอินทรีเนี่ยเขาจะสร้างสรรค์และเรียนรู้งานตลอดเวลาดูจากหน้าจอนี่เลยนะฮะ เขาสร้างสรรค์ตลอดเวลาครับปัญหาของเขาเนี่ยเรื่องใหญ่เลยก็คือว่า คนทำงานกับเขาไม่ค่อยได้ครับเพราะว่าจะเหนื่อยมากนะครับเพราะว่าเป็นคนเจ้าโปรเจกต์แล้วก็เราจะไม่ค่อยเห็นเขาในในงานทั่วไปเราจะเห็นเขาในงานใหญ่ๆเสมอนะครับอันนี้คือลักษณะนกอินทรีเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำแต่ไม่ใช่คนที่เกิดมาเพื่อไปติดต่องานลูกค้านะครับอินทรีไม่ใช่คนที่จะไปติดต่องานลูกค้าคนที่จะไปติดต่องานลูกค้าเป็นคนอื่นนะครับเพราะนั้นนี่คือบุคลิกที่ไม่องค์กรไม่มีอินทรีได้ไหมไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่มีนกอินทรีในองค์กรเนี่ยมีโอกาสที่องค์กรเราจะไม่คืบหน้าไปไหนเลยครับเพราะว่าเราไม่มีนกอินทรีอยู่ในองค์กรนะครับ ตัวที่สองครับ หัวหมูทะลวงฟันอันนี้เป็นกระทิงนะฮะท่านดูเป็นตัวอื่นให้เปลี่ยนใหม่นะฮะเป็นกระทิงนะไม่ใช่ตัวที่ท่านคิดอยู่นะครับกระทิงคือดุดันมั่นใจรักอิสระครับเพราะฉะนั้นกระทิงทำทุกงานถ้าท่านมีหัวหน้างานหรือทีมงานเป็นกระทิงคือทำทุกงานเก็บรายละเอียดทุกงานงานเล็กงานน้อยทำเหมือนงานใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นลูกน้องจะค่อนข้างเหนื่อยใจกับกระทิงมากนะครับเพราะว่าเล่นหนักเล่นใหญ่นะครับทุกงาน กระทิงเป็นนักปฏิบัติที่ดีมากนะครับแล้วก็เป็นนัก hardcore ที่ดีมากนะครับแต่ท่านต้องคุมให้อยู่นะเพราะกระทิงดุดันมั่นใจรักอิสระถ้าท่านมีกระทิงอยู่ในทีมเยอะงานท่านจะ งานดีแต่เพื่อนร่วมงานค่อนข้างเละเทะเลยแหละนะครับเพราะว่าเหนื่อยมากกับกระทิงนะครับ บุคคลประเภทที่สามครับ สายหมีฮะเจ้าหลักการตัวตึงด้านความละเอียดอันนี้คือยิบย่อยไปหมดนะครับก็คือรายละเอียดเยอะเงื่อนไขเยอะระเบียบเยอะ เอกสารเยอะนะครับงานไม่ค่อยเดินนะครับงานเดินช้ามากแต่งานไม่ผิดพลาดนี่คือลักษณะพิเศษของหมีนะครับทำงานช้าแต่งานละเอียดงานถูกต้องนะครับและคนสุดท้ายในองค์กรท่านครับ รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของตัวเองอยู่ทุกที่ยกเว้นที่ทำงานนะครับก็คือสายหนูนั่นเองนะครับเป็นมิตรพูดมากขี้เกรงใจคนนี้เกิดมาเพื่อเป็นเซลล์นะครับพูดเยอะนะครับไม่ค่อยรู้เรื่องของตัวเองนะครับแต่สามารถสร้างความสัมพันธ์ได้ดีเป็นนักการทูตที่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเราดูสัตว์สี่ประเภทนี้นะ เมื่อเทียบกับคนในองค์กรเรานะครับ หมีเอาไว้ทำเอกสารหนูเอาไว้ติดต่อประสานงานติดต่อประสานงานเรียบร้อยส่งมอบให้อินซีไป เอ็ม โอ ยู หรือไปลงนามแล้วก็เอางานมากระจายให้กระทิงทำนะครับโดยกระทิงทำงานคู่กับหมีนะครับจะได้ไม่ผิดพลาดในเรื่องงานอันนี้เป็นเงื่อนไขก่อนนะครับท่านเอาไปเช็คคนในทีมของท่านเองนะครับหรือเช็คลูกค้าก็ได้ถ้าลูกค้ามาแบบนิ่งๆไม่ค่อยใส่ใจรายละเอียดท่านได้ลูกค้าอินซีมานะครับพวกนี้เขาชอบความแปลกใหม่และมันดังๆหน่อยถ้าท่านได้ลูกค้าเข้ามาแล้วจุกจิกทุกเรื่องท่านได้ลูกค้ากระทิงมานะครับกระทิงเน้นใจร้อนว่องไวนะครับอย่าคิดเยอะอย่าลีลาเยอะนะครับถ้าท่านได้ลูกค้าเดินมานิ่งๆเงียบๆแว่นตาหนาหน่อยนะครับไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาท่านโชคดีมากท่านได้หมีมาเน้นเรื่องเอกสารเยอะๆรายละเอียดยิบย่อยเนี่ยเน้นไปเยอะๆ ถ้าเดินเข้ามาแล้วยิ้มมาแต่ไกลจากหน้าร้านเลยท่านได้ลูกค้าเป็นหนูมาคุยเรื่องไร้สาระเยอะๆครับแล้วค่อยตบเข้าเรื่องขายของนะครับเพราะมันเป็น character ของคนแต่ละคนทีนี้มาดูเส้นทางกลยุทธ์การตลาดนะครับ เส้นทางนี้นะฮะเราวางเอาไว้ให้เป็นภาพใหญ่ อี พี ก่อนหน้านี้เป็นเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่า low cost marketing แต่ถ้า อี พี นี้นะกลยุทธ์การตลาดที่ควรจะทำนะครับอย่างแรกเลยนะครับคือเราต้องวิเคราะห์ตัวเองครับ วิเคราะห์เรื่องอะไรบ้างครับดูนะครับสิ่งที่ต้องวิเคราะห์ตัวเองเนี่ยประกอบไปด้วยดังต่อไปนี้ฮะ นะครับเรื่องพวกนี้นะฮะ เรื่องการจัดการต้นทุนการผลิตนะครับต้นทุนเท่าไหร่นะครับสินค้ามีความโดดเด่นอะไรบ้างนะครับประโยชน์มีอะไรบ้างสังเกตนะผมใช้คำนี้นะ ประโยชน์ของสินค้านะครับ ความหมายของมันคือหลักการง่ายๆคนเนี่ยจะสนใจสิ่งที่เป็นประโยชน์หรือสิ่งที่ตัวเองได้ประโยชน์เสมอนะครับเพราะฉะนั้นโชว์ให้เห็นไปเลยว่าสินค้านี้มีประโยชน์กับเขาอย่างไรนะครับแล้วก็ภาพลักษณ์ภายนอกหรือแบรนด์สินค้าเป็นอย่างไรนะครับมาตรฐานอะไรได้มาบ้างนะครับใช้แล้วปลอดภัยแค่ไหนยังไงนะครับแล้วก็อันนี้เป็นกระแสนะครับความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ขั้นตอนกระบวนการผลิตเป็นอย่างไรมีบริการพิเศษอะไรไหมอันนี้ประเมินตัวเองก่อน นะครับพอประเมินตัวเองได้แล้วไปดูชาวบ้านเขาบ้างนะครับเขาทำอะไรกันอยู่คู่แข่งทำอะไรบ้างครับสินค้าเหมือนเราไหมนะครับวิธีการนะครับกลับไปย้อนดู อี พี ก่อนหน้านี้เรื่องการใช้ MyPain ในการเข้าไปชำแหละดูเว็บไซต์คู่แข่งนะว่าเขาขายอะไรบ้างนะครับเขาขายราคาเท่าไหร่ต่างกับเราไหมนะครับเขาขายที่ไหนบ้างนะครับเขาใช้วิธีการโปรโมทออนไลน์แบบไหนออฟไลน์แบบไหนคอนเทนต์เป็นอย่างไรนะครับและเขามีบริการพิเศษอะไรไหมศึกษาสองเรื่องนี้มาตอนจบคือ เราต้องมีทุกอย่างที่เขามีครับและเราต้องมีอย่างน้อยหนึ่งเรื่องที่เขาไม่มีนะครับอันนี้เป็นวิธีการคิดงานแบบกองโจรนะครับเป็น free rider marketing นะปาดอยู่ข้างบนเลยแล้วก็ดูภาพใหญ่แล้วก็ลงไปทำในสิ่งที่มันแตกต่างนะครับ ได้ข้อมูลเพียงพอแล้วนะครับ เราก็ไปทำ Story Marketing ครับคำว่า Story Marketing คืออะไรครับ คือการที่เราต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าคาดหวังอะไรจากเรานะครับพอพอเรารู้ว่าเขาคาดหวังอะไรเนี่ย เราก็ไปเข้าทฤษฎีของพวกนิเทศศาสตร์เลย ก็คือมาแกะงานตัวเอง S คือ sender นะครับ คือเราต้องเข้าใจสินค้าเราอะโดยเรารู้ด้วยว่าสินค้าเราอะตรงกับความต้องการของลูกค้าหรือแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ แล้วเราก็ดีไซน์คอนเทนต์ก็คือ message นะครับ ดีไซน์คอนเทนต์ที่มันขยี้ใจอะนะครับ สินค้าบางตัวเนี่ยมันไม่ได้ลูกค้าไม่ได้สนใจในสิ่งที่เรากำลังขายอะแต่ลูกค้าอยากรู้ว่าสินค้าเรามันแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ ตัว C เนี่ยคือผ่านช่องทางออนไลน์ออฟไลน์ on ground แล้วแต่เลือกใช้นะครับ จะไปอีเวนต์ก็ได้ไปอะไรก็ได้ เดี๋ยว อี พี หน้าจะได้เห็นด้วยว่าใช้เครื่องมืออะไรดี ตัวสุดท้ายคือ receiver นะครับ เราต้องเข้าใจว่าเขาเป็นคนยังไง ชอบไม่ชอบเรื่องอะไรบ้างนะครับ เสร็จแล้วต้องตอบคำถามสองข้อนี้ให้ได้ อันที่หนึ่งคือสินค้าเราไปช่วยอะไรลูกค้าครับ เพราะหัวใจของธุรกิจสมัยใหม่เนี่ยเราคุยกันเรื่องของ คำเดียวเลยช่วยอะไรนะครับ ช่วยทำให้เขาชีวิตเขาดีขึ้นไหม ช่วยทำให้เขาสบายใจขึ้นไหม ช่วยอะไร ช่วยแก้ปัญหาอะไร อันที่สองคือพยายามโฟกัสที่ประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้ มากกว่าไปคุยว่าเราเจ๋งเรื่องอะไรนะครับ ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ลูกค้าจะได้นะครับ ผ่าน Story Marketing นะครับก็จะเข้ากลางทางแล้วนะครับ ก็คือวิเคราะห์ลูกค้านะครับ ก็ดูซิว่าลูกค้าเขามีปัญหาอะไรนะครับเขาคาดหวังอะไรนะครับ แล้วก็วาดรูปเขาขึ้นมานะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็มาออกแบบช่องทางนะครับ ช่องทางที่จะเข้าถึงเขาได้ครับ เช็คแนวโน้มตลาดใช้ Google Trend ในการเช็คนะครับ เลือกช่องทางที่เหมาะกับเขานะครับ เขาอายุเท่าไหร่ควรจะเหมาะกับช่องทางอะไร คนสูงวัยอาจจะเหมาะกับรถแห่ก็ได้ อาจจะเหมาะกับอีเวนท์ที่ท่านไปทำกับงานแจกเบี้ยยังชีพผู้สูงวัยก็ได้นะครับมันไม่เหมือนกันในการเลือกใช้ช่องทางนะครับ แล้วก็ใช้ทุกสื่อที่คู่แข่งใช้นะครับ และช่องทางที่เรามีจะต้องมีในสิ่งที่เขาไม่ได้ใช้นะครับ เสร็จแล้วก็มาทำ content design ครับ ภาพต้องสวย และไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ย้ำเลยนะ สวยและไม่ละเมิดนะครับ เดี๋ยวไปดูกันตอนท้ายๆว่าจะใช้ภาพจากไหนนะครับ ออกแบบสื่อให้น่าสนใจครับ แล้วก็จุดขายและประโยชน์ต้องชัดเจน นะครับ หลังจากนั้นก็ action ครับ ลงมือทำแล้วฮะ ทีนี้เข้าสู่ Marketplace เลยนะครับ จะเป็น Shopee Lazada หรือบวกๆอะไรก็แล้วแต่นะครับ เข้า Facebook Marketplace ด้วยนะครับ เข้า TikTok Shop ด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีผู้ติดตามเยอะแล้วนะครับ แค่เข้าไปเปิด TikTok Shop บนโลกออนไลน์ ก็สามารถไลฟ์ได้แล้วนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อโซเชียลมีเดียทุกตัวนะครับ แล้วก็พัฒนา จี เอ็ม บี คือ Google My Business นะครับ หรือมีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง หลังจากนั้นก็มอนิเตอร์ดูครับว่าตอนนี้คู่แข่งทำอะไรอยู่นะครับ แล้วก็มีคนพูดถึงเราในเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งอันนี้ง่ายมากเลย เปิดคอมเมนต์ในเพจตัวเองก็ได้นะอย่าไปปิดนะครับ เวลาลูกค้าด่า เวลาเขาด่าเขาด่าในคอมเมนต์ใช่ไหมด่าในโพสต์เรา เวลาเราไปตอบเขาไม่ต้องไปต่อหางนะครับ เรา inbox ไปตอบส่วนตัวนะครับ เพื่อป้องกันให้โพสต์เนี่ยมันไม่เด้งกลับขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ไปหาอินฟลูเอนเซอร์ครับ ไปดูซิว่าในวงการที่เราอยู่มีใครดังบ้างนะครับ เอาเขามารีวิวบ้างจ้างเขาบ้างนะครับในราคาที่เหมาะสม เสร็จแล้วก็ที่สำคัญคือพอลูกค้าเขาซื้อแล้วตกลงปรงใจกับเราแล้วเนี่ยเราต้องเน้นเรื่องการสร้างประสบการณ์หลังการขายครับ ติดต่อง่ายสะดวกเหมือนเดิมนะครับ ดูซิว่าเขาชอบไม่ชอบอะไรบ้างนะครับ และปลายทางคือเชื่อมต่อเครือข่ายเพื่อ upscale ธุรกิจตัวเองนะครับ ในภาพรวมนะครับก็ฉายภาพให้เห็นเรื่องของเส้นทางกลยุทธ์การตลาดนะครับ เรายังไปไม่ถึงตัวการวิเคราะห์ลูกค้า เดี๋ยวเรามาต่อกัน อี พี หน้านะครับว่าถ้าเราจะวิเคราะห์ลูกค้าเป้าหมายเรามีกี่ generation แต่ละ gen มีปัญหา pain point อะไร และคาดหวังอะไรจากผู้ประกอบการบ้าง เจอกัน อี พี หน้าครับ